สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม พบกันวันนี้เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีโดยประมาณครับคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับสำหรับผู้ ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตรวจผลแล้วไม่ได้รับสิทธิ์แต่ท่านได้เป็นผู้ยื่นอุทธรณ์ เอาไว้นะครับ เตรียมตรวจผลวันที่สิบสองมิถุนายน สองห้าหกหกนะครับ โดยตรวจผลได้ที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดี๋ยวใกล้วันที่สิบสอง ก็จะทำคลิปขึ้นอีกครั้งหนึ่งและก็จะแนบลิงก์ เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ไว้ให้ท่านกดตรวจนะครับทางคอมเมนต์แรก ในคลิปใกล้ๆวันที่สิบสองนะครับ พอมาถึงวันที่สิบสองมาผู้ที่ยื่นอุทธรณ์เอาไว้แล้วก็กดตรวจผลได้ การตรวจผลก็ ทำเหมือนกับตรวจผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละครับ ถ้าตรวจผลวันที่สิบสองมิถุนายนแล้วผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ไว้แล้วปรากฏว่าผ่าน ก็ขอให้ท่านรีบยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด โดยไปยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์ โครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต้องยืนยันตัวตนก่อนเขาจึงจะให้ใช้สิทธิ์ นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารธกส ก็ได้ ออมสินก็ได้หรือธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับไปด้วยตนเองนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยยืนยันตัวตนภายในไม่เกิน ยี่สิบหกมิถุนายน รู้ผลวันที่สิบสองก็ไปยืนยันตัวตนวันที่สิบสองเลยก็ได้ ถ้าใครยืนยันตัวตนผ่านตั้งแต่วันที่สิบสอง และผ่านภายในไม่เกินยี่สิบหกมิถุนายนนี่จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือ จะได้ได้จะได้ใช้สิทธิ์ ทางบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหก โดยได้วงเงินซื้อสินค้าถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับ โดยในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยจะได้วงเงินซื้อสินค้าสามร้อยเป็นของเดือนกรกฎาคมและจะได้ย้อนหลังอีกเก้าร้อย เก้าร้อยนี่เป็นเดือนละสามร้อย สามเดือนย้อนหลัง ตั้งแต่เมษายนสามร้อยพฤษภาคม สามร้อยมิถุนายนสามร้อย สามเดือนย้อนหลังเนี่ยเก้าร้อย บวกกับสิทธิ์ของเดือนกรกฎาคมวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยปกติก็รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย นี่แหละครับข้อดีก็จะได้ใช้สิทธิ์ซื้อสินค้า ในเดือนกรกฎาคมได้ตลอดทั้งเดือน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมกับวงเงินอื่นๆก็คือค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะครับ ย้ำใครจะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เพราะได้วงเงินปกติสามร้อยและได้ย้อนหลังสามเดือนเก้าร้อยนั้น ต้องยืนยันตัวตนให้ผ่านภายในไม่เกินยี่สิบหกมิถุนายนหกหกนะครับ ส่วนใครที่ตรวจผลวันที่สิบสองมิถุนายนได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันอุทธรณ์แล้วได้รับสิทธิ์แต่ยืนยันตัวตนผ่านช้ากว่าวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเช่นยืนยันตัวตนผ่านยี่สิบเจ็ดมิถุนายนจนถึงยี่สิบหกกรกฎาคมอันนั้นจะได้ใช้สิทธิ์หนึ่งสิงหา จะได้วงเงินซื้อสินค้าเพียงสามร้อยพร้อมด้วยวงเงินอื่นๆนะครับก็คือวงเงินเจ็ดร้อยห้าสิบค่าเดินทางวงเงินค่าก๊าซแปดสิบบาท ต่อสามเดือนแต่จะไม่ได้วงเงินซื้อสินค้าย้อนหลัง เพราะฉะนั้น ผู้ที่ยื่นอุทธรณ์เอาไว้แล้วถ้าท่านตรวจผลวันที่สิบสองมิถุนายนผ่านก็ให้รีบยืนยันตัวตนภายในไม่เกินยี่สิบหกมิถุนายนจะได้วงเงินซื้อสินค้าหนึ่งกรกฎาคมถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดที่เป็นผู้ยื่นอุทธรณ์เอาไว้แล้วนะครับ สิบสองมิถุนายนตรวจผลก็ขอให้ท่าน ผ่าน การ พิจารณาได้รับสิทธิ์ ทุกคนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ